เป็นรสชาติที่เอาใจคนชอบขนมไทยนะครับเมนูนี้ผมจะทำขนมแนวฝรั่งแต่มีรสชาติแบบไทยครับผมจะทำพุดดิ้งขนมปังฟักทองแกงบวดนะครับ ส่วนประกอบที่เราต้องการแน่นอนก็มีทั้งขนมปังนะครับแล้วก็มีทั้งกะทิวันนี้พิเศษนิดนึงนะครับกะทิที่ผมใช้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราจะทำอะไรที่มีส่วนประกอบที่น้อยใช่ไหมครับเราก็ต้องคิดถึงตัวช่วยที่ดีที่สุดครับกะทิที่ผมใช้เนี่ยเป็นกะทิที่มีกลิ่นหอมของใบเตยแล้วดังนั้นจึงทำให้เราไม่ต้องมากังวลนะครับว่าเราต้องหาใบเตยมาเป็นส่วนประกอบนะครับในการให้กลิ่นที่หอมครับเขย่านิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาใส่หม้อตั้งไฟครับ ก็ตั้งไฟนะครับใช้ไฟกลางๆไปเรื่อยๆนะฮะผมใส่เกลือเล็กน้อยครับ ขนมปังที่วันนี้ใช้นะครับจะเป็นขนมปังที่มีลักษณะแผ่นหนาครับผม เวลาที่เรานำมาใช้ทำเป็น bread pudding จะออกมามีหน้าตาที่สวยงามครับห่อหนึ่งของเขามีมาห้าแผ่นเราใช้สามแผ่นนะครับ ขนมปังตัวนี้นะครับความพิเศษของเขาก็คือความ นุ่มนะฮะนุ่มเบาแล้วก็ความหนาของเขานะครับหั่นครึ่งนะครับผมแล้วเราก็หั่นเป็นท่อนๆลักษณะนี้ครับเวลาที่เราหั่นเนี่ยนะครับเราควรจะใช้มีดที่ใช้สำหรับขนมปังนะครับ ตัวขนมปังจะได้ไม่ยุบครับส่วนต่อมาก็ได้แก่ตัวฟักทองนะฮะก็หั่นเป็นชิ้นสวยงามครับ ผมจะใช้ทั้งผิวเลยนะครับดังนั้นเราก็ต้องทำความสะอาดนะฮะ ให้สะอาดดี ตัวของผิวฟักทองเวลาที่นำไปอบให้สุก ก็รับประทานได้นะครับใส่ขนมปังลงไปก่อนครับผม เสร็จแล้วนะครับเราก็แทรกตัวนะฮะไปด้วยเจ้าฟักทองเนี่ยครับแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับมาดูส่วนประกอบที่เหลือนะฮะ เราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับไข่แดงครับผมอย่างเดียวนะฮะสี่ฟองครับผมจะเอาไข่แดงเนี่ยครับขยำกับน้ำตาลมะพร้าวก่อนครับ ขยำขยำขยำนะครับพอทุกอย่างละลายดีแล้วนะครับเราค่อยใส่ไข่ไก่ที่เหลือลงไปครับซึ่งเป็นไข่ไก่ทั้งฟอง แล้วก็ผสมให้เข้ากันครับ เอาละครับ เราจะใส่กะทิกะทิตอนนี้ร้อนดีแล้วนะครับยกออกจากความร้อนครับผมใส่กะทิลงไปช้าๆนะครับ คนให้ส่วนประกอบเข้ากันดีนะครับ เอาละครับเอาส่วนผสมนะฮะใส่ลงไปในถ้วยครับที่เราเตรียมไว้แล้วก็ขนมปังที่เราเตรียมไว้ครับ เราต้องให้เวลาเขานิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมราดลงไปเต็มๆละ พักไว้สักประมาณห้านาทีนะครับ มันจะยุบลงไปเยอะเลยทีเดียวครับเพราะว่าขนมปังจะดูดตัวคัสตาร์ดเข้าไป เนี่ยนะครับหลังจากที่เราพักไว้นะครับแป๊บเดียวเอง แห้งเลยนะฮะ เพราะขนมปังดูดตัวคัสตาร์ดนะครับเราก็นำกลับมาเติมเพิ่มอีกครั้งครับ เอาละ เราพักไว้จนขนมปังเขาดูดตัวคัสตาร์ดเข้าไปดีนะครับแต่งด้านบนนิดนึงครับ เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าอบครับ ในการนำเข้าอบนะครับเราตั้งไฟไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเราจะอบโดยวิธีการที่เขาเรียกว่าเบงมารีนะครับคือการอบในน้ำครับซึ่งน้ำที่เราใช้เพื่อการประหยัดเวลาเราควรจะใช้เป็นน้ำร้อนนะฮะใส่ลงไปเลยครับให้น้ำสูงประมาณครึ่งหนึ่งของเจ้า ถ้วยของเรานะครับ ถ้วยอบประเภทนี้เขาเรียกว่าแรมเมกินนะครับในการอบนะครับเราจะอบเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับ สิบห้า นาทีแรกเนี่ยผมจะเอาฟอยล์คลุมไว้หลวมๆนะครับเพื่อไม่ให้สีของขนมของเราเนี่ยเข้มเกินไปอพอ สิบห้า นาทีหลังเดี๋ยวเราค่อยเอาฟอยล์ออกครับพุดดิ้งขนมปังฟักทองแกงบวดของเราก็พร้อมเข้าเตาอบแล้วครับ สิบห้า นาทีผ่านไปนะครับครึ่งทางเราจะเปิดฟอยล์ด้านบนออกนะฮะแล้วก็ อบต่อครับผม ให้หน้าด้านบนเนี่ยมีสีที่สวยนะครับออกสีน้ำตาลนิดๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้หน้าของเราก็จะมีสีน้ำตาลนิดๆนะฮะสวยงาม คิ้วออกมาเบาๆนะครับ เราสามารถรับประทานอุ่นๆร้อนๆแบบนี้อุณหภูมิห้องหรือว่าจะรับประทานแบบเย็นๆก็ได้นะครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูที่มีส่วนประกอบเพียงแค่ห้าอย่างเท่านั้นครับพุดดิ้งขนมปังฟักทองแกงบวด แฟนๆ YouTube แฟนๆพลพรรคนักปรุงไม่อยากจะพลาดรายการของเรานะครับง่ายมากเลยครับกดปุ่มนี้เลยครับ